ก็สวัสดีครับ นาทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมครับ โอ Fishing Channel ครับ วันนี้จะมาแนะนำหมายนะครับสะพานพระราม5ครับสำหรับนาท่านใดที่ อยากจะมานะครับ แล้วมาไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดมาให้นะครับ ว่า มาตรงไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมทางเข้าครับ ว่าเข้าทางไหนตกตรงไหนได้บ้างนะครับ ผม โอเคครับ ตามผมมาเลยครับผม ครับ สะพานพระราม5ครับผม ตรงนี้ก็ตกได้นะครับนะ บรรยากาศดีครับ ใต้สะพานมีร่มทั้งวันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ ว่าเข้าตรงไหนนะครับ สำหรับนาๆที่ยังมาไม่ถูกนะครับ โอเคครับผม ตรงนี้ก็ตกได้นะครับ ก็เดินเลาะตรงยูเทิร์นมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านค้านะครับร้านอาหารตามสั่ง จอดรถข้างถนนก็ได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้น้ำมันหนุนนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ รถท่านอาจจะจมได้นะครับ ถ้าจอดตรงนี้ อันนี้จะเป็น สำนักงานเจ้าท่า ภูมิภาคสาขานนทบุรีนะครับ เราก็เดินเข้ามาเลยครับ แล้วก็เลี้ยวขวา นี่นะครับ ทางเข้านะครับ เดินเข้ามาเรื่อยครับ แล้วก็จะเจอท่าเรือพระราม5นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ อันนี้จะเป็นท่าเรือนะครับ แต่ตอนนี้เขาปิดอยู่ครับ เดินเลาะเข้ามาเรื่อยครับ ได้ไหมครับ ครับ บรรยากาศดีครับผม อันนี้ตกได้ตลอดทั้งแนวเลยนะครับ นะท่านใดที่ไม่เคยมาก็ เลือกเอาเลยครับว่าน้าจะตกตรงไหนนะครับ ตกได้ตลอดทั้งแนวนะครับ เดินเข้าไปข้างใน สุดยันร้านค้าเลยนะครับ มันจะมีร้านค้าอยู่ นะครับ บรรยากาศดีครับ ช่วงนี้ น้ำก็เริ่ม น้ำขึ้นนะครับตอนนี้ โอเคครับผม ถ้า ดูแล้วชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม
ครับ เรามาดูหมายที่2กันนะครับ สะพานเจดครับ ผมเรียกเป็นชื่อย่อก็แล้วกันนะครับ ก็จอดรถข้างถนนก็ได้นะครับ ส่วนหมุดอะไรผมก็ปักไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผม ก็ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ มีเจ้าที่มารอต้อนรับแล้ว <laughs> ก็เดินเลาะ ขวาเข้ามาเรื่อยๆครับผม ข้างบนนี้ก็จอดรถได้เหมือนกันนะครับ ท่านสามารถนำขึ้นไปจอดก็ได้นะครับ มีร่มเงาทั้งวันนะครับ ไม่แดด สภาพไม้ตรงนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ถ้าน้าๆอยากมาก็ ลองมาสัมผัสได้ครับ ที่จอดรถกว้างขวางครับ ก็ จอดได้เป็น10-20 คันเลยนะครับผม ก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับ ถ้าเข้ามาแล้ว เอาขยะมาก็ นำออกไปทิ้งข้างนอกด้วยนะครับ นี่ครับผม ไม้สวยมากครับ แต่ว่ามันไม่มีที่วางคันนะครับ ถ้าน้าๆอยากมาก็ นำเหล็กหรือว่านำอะไรมาวางคันก็ได้นะครับ นี่ครับ ก็มีน้าๆเขามาตกนะครับ ร่มรื่นดีครับหมายนี้ ก็มีนานานะครับลงเบ็ดทั้งหมด4คัน ไม่รู้ว่าได้ตัวกันหรือยัง เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างบนครับ ข้างบนสะพานก็ตกได้นะครับผม แต่ว่า มันค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ แล้วก็อันตรายด้วยนะครับ ก็มีน้าๆเขาตกอยู่นะครับผม ถ้าสนใจมาก็ ลองแวะเข้ามาได้ครับ ผมปักหมุดมาให้แล้วนะครับผม ระหว่างที่ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ น้าเขาก็ได้ปลาพอดีครับ ปลาตะโกกนะครับ ไซส์ กำลังทอดเลยครับผม เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันครับ
ได้กี่ตัวแล้วครับ โอ้ นี่ครับ โอ้ ได้เยอะแล้ว ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ <laughs> ครับ
ครับ เรามาดูหมายสะพานพระนั่งเกล้ากันครับผม ปักหมุดให้เหมือนเดิมครับ ที่จอดรถก็จอดตรงยูเทิร์นเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ ว่าเขาตกกันตรงไหนนะครับ ตามผมมาครับ ช่วงนี้น้ำยังหนุนอยู่นะครับ ก็ยังมีกระสอบทรายที่เขากั้นอยู่นะครับ ถ้าหนุนหนักๆนี่ขึ้นมาถึงนี่เลยนะครับ สถานการณ์ก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ เข้า ฤดูหนาวแล้วนะครับ ฝนก็น้อยแล้ว ถ้าน้ำทะเลไม่หนุน เยอะจริงๆนะครับ ก็คงไม่ท่วมนะครับ เป็นอีกไม้ครับ ที่บรรยากาศดีครับผม ตรงนี้ก็ตกได้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้เขายัง ไม่มีนานาเข้ามานะครับ เพราะมันยังเช้าอยู่นะครับผม ตกได้หมดนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย มาก่อนจองที่ก่อน เดี๋ยวพาเดินชมเรื่อยๆครับ ก็รักษาความสะอาดเหมือนเดิมครับ ทุกที่ครับผม นำมาแล้วก็นำกลับไปด้วยนะครับ นำไปทิ้ง ตรงที่มีถังขยะนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปชมตรงโป๊ะเรือนะครับ น้ำค่อนข้างแรงครับ ตรงยูเทิร์นนะครับ ฝั่งท่าอิฐ จอดรถข้างบนเลยนะครับผม ก็เดินมาเรื่อยๆครับ นี่ครับผม ตกได้นะครับ ตรงนี้ครับ ผมก็เคยมาตกนะครับ ตรงนี้ ตะโพนี่ก็ไซส์สวยเหมือนกันนะครับ ปลาใหญ่ขึ้นเยอะครับ หมายนี้ นี่ครับ บรรยากาศสะพานพระนั่งเกล้านะครับ ตกได้ครับ ก็มีนานามานะครับ ถ้าสนใจแล้วก็ สามารถมาได้ครับ ถ้าอยากมาสัมผัส ถ้าเกิดว่าไม่มีที่ลงจริงๆนะครับ มาเลยครับผม ขอแค่ช่วยกันรักษาความสะอาดก็พอแล้วครับ ไปที่ไหนก็เหมือนกันครับ โอเคครับผม